ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตัดสินใจซื้อเลยคันนี้นะครับถูกใจแล้วก็มีให้เลือกเยอะนะครับ
ไอจัดวอนมือสองกับไม้ได้บอ กับรถเก๋งผ่อนเริ่มต้น สามพัน บาทครับผม ตอนนี้ อี พี ที่หนึ่งครับ สวัสดีครับ ผู้จัดการต้อมครับ
สวัสดีครับเฮียไมค์ครับ
ครับผม ก่อนที่จะเข้ารายการเนาะไม่รู้ว่าลูกค้ามาจากไหน แต่ว่าอยากรู้ว่าเจ้าคันนี้อยู่ในโปรไอจัดวันอะไรครับเฮีย
สวัสดีครับคุณผู้ชมเราอยู่ใน ไอจัดวันมือสองนะครับรถเก๋งผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทนะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งซึ่งวันนี้เป็นรถรุ่น Toyota Vios นะครับสวยๆคันนี้เลยคุณผู้ชม อยู่ในรายการปล่อยรถชื่อรายการว่าจะเอา
ไหมล่ะ กับรายการจะเอาไหมล่ะกับรถสวยๆของเรานะครับเฮียไม้
ครับ
ครับผมก่อนที่จะไปพบกับลูกค้านะครับเราก็มีที่ขาดไม่ได้ก็คือมาตรฐาน สี่ พี ของเรานะครับ P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ P ที่สอง Premium Service มีบริการหลังการขาย หก เดือนหรือ หมื่น กิโลดูแลเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ให้นะครับผมส่วนพรีเมียมที่สาม Premium Finance เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้าคันนี้ มาความเป็นมาเป็นยังไงแล้วพรีเมียมสุดท้ายนะครับ Premium Heart ครับผมที่ขาดไม่ได้คือการบริการจากทีมงานของหัวใจไมค์กู๊ดคาร์ครับผม
ครับผม สำหรับรถคันนี้เนาะลูกค้าได้รับอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับสองเราต่อภาษีให้เรียบร้อยนะครับ ฟรีภาษีพรบสามเรามีรับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์หกเดือนหมื่นโลนะครับแล้วก็ สำหรับคันคันนี้
ครับผม
ฟรีอะไรอีกครับ
ฟรีอะไรอีก <laughs> อ่าเดี๋ยวไปถามลูกค้ากันดีกว่าได้ได้อะไรไปบ้างน้องเฮีย
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกับผู้โชคดีเจ้าของรถคันนี้กันเลยครับ ไป
เอ๊ะคุณผู้ชมครับสำหรับช่วงที่สองนะครับรายการโปรดผมมาแล้วนะครับรายการจะเอาไหมล่ะรถคันนี้จะเอาไหมล่ะ วันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าของเดินเดินทางมาไกลมากลูกค้า
ใช่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าไม้อยู่กับเจ้าของรถผู้โชคดีชื่อคุณอะไรครับ
อ่าคุณอุ้มนะครับคือง่ายว่าอุ้มยศนะครับเรียกง่ายว่าพี่อุ้มนั่นเองนะครับ ก็พอดีอ่าตัดสินใจซื้อเลยเพิ่งเช็คเมื่อวานนะครับ ก็เช็คเมื่อวานก็เลยตัดสินใจซื้อจริงอย่างบ้านอยู่กรุงเทพ นะฮะแต่เดินทางมาเที่ยวพิษณุโลกพอดีก็เลยเจอเต็นท์รถไม้อ่าจากที่เห็นไม้เก้าเก้าครับถูกไหมไม้กูดเก้าเก้านะฮะตัวนี้
ใช่ครับ
ก็เลยเดินเข้ามาดูรถก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตัดสินใจซื้อเลยคันนี้นะครับถูกใจแล้วก็มีให้เลือกเยอะนะครับก็ ลูกค้าท่านใดอยากซื้อแบบผมลองลองมาที่ร้านกู๊ดไมค์เก้าเก้าที่พิษณุโลกได้เลยนะครับ ว่าจะได้รถกลับไปอย่างแน่นอนแล้วก็สภาพดี แล้วก็พนักงานบริการรวดเร็วดีเยี่ยม รับรองได้ถูกใจแบบผมแน่นอนครับคันนี้
ครับ ขอบพระคุณครับก็ท้ายนี้ ฝากพี่อุ้มรีวิวสั้นๆให้ผมหน่อยว่าเป็นสามคำสั้นๆของทางโชว์รูมถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนะครับฝากรีวิวสั้นๆหน่อยครับ
ครับ อ๋อก็คือว่า ตัวนี้ไม่ต้องตัดสินใจ ยากครับก็คือ แค่หนึ่งมีอ่าอะไรที่ต้องผ่อนมีอะไรต้องผ่อนไหมเก้าสามพันเก้าใช่ไหมผ่อนง่าย
ใช่ครับ
อันนี้คือผ่อนง่ายนะครับก็ รับรถได้เลยแค่เพียงแค่มี บัตรนะครับแล้วก็ที่นี่พนักงานน่ารักทุกๆคนแล้วก็รับรองว่า ไม่ผิดหวังจะได้รับมันรถของผมกลับไปแน่นอน
ขอบคุณครับก็ท้ายนี้ฝากถึงเพื่อนๆเนาะที่ติดตามเรา
ครับ ครับผม
ไอจัดวันมือสองทุก อี พี เลยลูกค้าวันนี้ขออนุญาตขอบคุณคุณลูกค้าแล้วก็ขอขอฝากสักนิดนึง ใครที่ยังกำลังมองหารถยนต์มือสองเนาะเรามีบริการ จัดส่งทั่วประเทศเนาะไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเนาะสามารถมาใช้บริการเราได้นะท้ายนี้ก็ขออนุญาตฝากช่องทางไว้ข้างล่างนะครับลูกค้าก็จะมีแฟนเพจ Facebook นะครับ ไลน์ แอดนะครับ แอดไมค์ จี ซี เก้าเก้าเก้านะครับหมายเลขติดต่อนะครับข้างล่างอยู่ด้านขวามือเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกดหัวใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับเราไมค์กู๊ดคาร์พิษณุโลกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอคุณที่หน้าบ้านสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเราจะไปเจอรถสวยๆปล่อยคันที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดโปรเด็ดๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับครับ
บสวัสดีครับผม